คลิปนี้ก็เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเฮาผสมมือนะครับสูตรปุ๋ยนะครับมื้อนี้เฮาก็สิมาขึ้นบั้งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ในกล่องนะครับ อันนี้มือแดงนะครับ กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนพันธุ์แท้พี่น้อง FC ที่ลี่ดาวอังคารนะครับเข้าสู่ที่ลี่ทดลองอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ว่าเฮาผสมมือนะครับสูตรปุ๋ยนะครับมื้อนี้ก็เลยได้ปุ๋ย13046 มานํกันนะครับ3ยี่ห้อเลยนะครับ ชาน3นะครับดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ก็จะได้อยู่2ตัวนะครับคือมือปุ๋ยถุงสีขาวนะครับแล้วก็มือปุ๋ยถุงสีแดงนะครับนี่ตากล้องย้ำมาเบิ่งไกลๆครับนี่ สำหรับมือ2ตัวนี้นะครับนี่คือปุ๋ยแดงนะครับนี่คือปุ๋ยขาวมื้อนี้เฮาก็สิมาขึ้นบั้งให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมทางทีมงานนะครับตำไว้เรียบร้อยแล้วที่ว่ากากบาทนี่คือมือปุ๋ยแดงคันว่ากากบาทนี่คือมือปุ๋ยสีขาวนะครับตำไว้แล้วหลายบั้งนำกันนะครับนี่มื้อนี้นะครับเฮาสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแทบทุกขนาดเลยนะครับว่าจะขึ้นบ่นะครับมือปุ๋ย2ตัวนี้นะครับคุณแม่นะครับเป็นผู้หัน ปีนึงนี่หันชนวนนี่ครับเป็นแสนนะครับผมแสนอันเลย ว้าว ผู้เดียวนะครับ คือสุดยอดแล้วนะครับนี่นะครับผู้ใดอยากเห็น การหันชนวนของแม่นะครับ ปาบเดียว ไม่ได้ใส่ไม่เนาะไม่ได้ใส่อิหยังครับ จวดเดียวนะครับออกมาเป็นดักเลย ครับผมนี่คือบั้งไฟที่ว่าอัดเรียบร้อยนะครับจากมือนี่แหละครับที่ว่าผมอธิบายไปบางหันนะครับนี่แม่หันมาบางหันนะครับยางแดงนี่ก็คือเป็นมือแดงนะครับยางเหลืองนี่คือมือขาวนะครับผมถ้าผู้ใดบ้านหูจักมือขาวหรือว่ามือแดงเป็นจังไดก็สามารถย้อนคลิปกลับไปเบิ่งได้เด้อครับผมครับผมก็สิมาตำรุ่นบังละ4บาทนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับพอดำว่าจะเป็นจังไดนะครับสำหรับมือ2ตัวนี้นะครับนี่ปึ๊บนี่นะครับเฮาสิ เริ่ม ตำ ไปก่อนเลยนะครับสำหรับ มือขาวนะครับเอาสิตามมือขาวก่อนอันนี้นะครับผม ยัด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  ครับผมก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับมือ2ตัวนี้นะครับคือมือขาวนะครับแล้วก็มือแดงมือแดงเนี่ยเขาสิ mark นะครับ mark เป็นกากบาทไว้ ก็มาเป็นกากบาทนะครับ นี่นะครับมือแดงเขาสิ mark เป็นกากบาทไว้นะครับ แต่ว่ามือขาวนี่สิบ่ mark นะครับคือรุ่นมื้อนี้แหละครับนี่ครับอันนั้นมือแดงเขาสิ mark ไว้ นี่ครับมือแดงเขาสิ mark ไว้ มือขาวเขาสิบ่ mark โอเคนะครับเดี๋ยวนะครับลำดับต่อไปก็จะไปอัดเหียดให้พี่น้องเบิ่งเลยนะครับ นี่นะครับไข่ไฟสดๆเลยนะครับที่ลี่ดาวอังคาร นี่นะครับเขาสีใส่เหียดเป็นดินเหนียวนะครับพี่น้อง ใช้เป็นดินเหนียวนะครับ นี่นะครับผม เรียบร้อยสวยงามนะครับสุดท้ายนี่แล้วเขาก็สิมา ใส่อันนี้นะครับปิด เดี๋ยวก็สิไป สุ่มบ่เขาเอิ้น แต่ว่าบ้านผมเอิ้นฮุบเด้ ไปสุ่มไทยเอาเอิ้นตามเขาก็ได้เอาไปสุ่มไทยนะครับต่อไปก็สิเอาไปสุ่มไทย ตอนต่อไป ครับผมตอนนี้เขาก็อยู่หม่องเก่าหม่องเดิมนะครับผมคุณหูคุณตากันดีนะครับนี่นะครับคือบั้งไฟที่เขาเฮ็ดมาวางเว้นนะครับมือขาวกับมือแดงนะครับผมที่ลี่ดาวอังคารทดลองนะครับปุ๋ยถุงแดงนะครับนั่นคือมือปุ๋ยถุงขาวนะครับเขาสิเฮ็ดบั้งไฟให้พี่น้องเบิ่งความแห้งนะครับแต่ละรุ่นเบิดทุกรุ่นนะครับตั้งแต่เฮ็ดเอามือตัวนั้นมาเฮ็ดบั้งไฟกาบกล้วยไปจนหอดบั้งไฟตะไลนะครับผมมีหอดบั้งไฟถอดโบกนะครับพี่น้องครับผม นะครับเดี๋ยวสิขึ้นจากมือขาวให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับแล้วก็ไล่ไปมือแดงนะครับเดี๋ยวให้สร้างนัดเอาขึ้นฐานเลยครับไป ว้าว สุดยอดนะครับเป็นความแห้ง นี่คือบั้งไฟมือขาว นี่คือบั้งไฟมือขาวนะครับต่อไปจะเป็นบั้งไฟถอดโบกนะครับผมสำหรับมือขาวอันนี้ก็ถอดโบกกันนะครับเดี๋ยวถือเอาขึ้นสองฐานเลย
จากนั้นแนมไม่เด้อ ตาดีไม่ถอดบ่ถอด
เอาถ้าเบิ่งเวลาในกล่องนะครับ โอ้ แรงเรียบร้อย ต่อแล้ว
ตอนแล้วแต่ว่าเห็น
มันมืดเด้
มาขึ้นมาไฟมา
นี่คือจอมหยุดเด้
ครับต่อไป อันนี้จะเป็นรุ่นบังละ5 บาทนะครับบังหัน7 บาท ใจหรอ
เสียงถอดอยู่เลยแต่ว่าบ่เห็น
หายมิดจับ
มันมืด
เรียบร้อย ต่อไปนะครับจะเป็นตะไลนะครับผมตะไลหน่อยนี่เฮ็ดเทือแรกนะครับพี่น้องแต่ว่าใส่บ่ได้แม่นใส่มือจาก โอ้
ว่ามันแน่นโพดว่ะ
ปึ๊บ
เออมันแน่นโพดว่ะ
ผิดพลาดนะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนที่เซียนตะไลมันเกิดจากหยังครับสร้างนัด
หูมันตรงโพด
คิดว่า ฮะ
มันดันอัน หูไฟมันดันตะปูอันของกับอันหูอันนั้นนะหูอันทานตะไล
ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปจะไปแก้ไขนะครับนี่สร้างนัดคือมือโปรตะไลนะครับของเฮาบางนี่ก็สร้างนัดเป็นคนอัดมานะครับใส่ที่ว่าผมผสมนะครับมือเขาจุดเลยครับไป เบิ่งน้ำกันนะครับสำหรับตะไล นี่คือมือหนึ่งนะครับของเฮาอีกมือหนึ่งขาด แล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาเลยสร้างนัดแต่ว่ามันสิระเบิดว่าสำนั่นละ เอาฟัง มือเท้าได้ครับพี่น้อง ไม่แตกครับ
โอ
ไม่แตก้ไม่แตก
อันดังฟุบอย่างดีแต่ว่าบ่แตก
แม่นครับแฟบปืนเสือนะครับแต่มันไม่แตก ถือว่าสุดยอดนะครับผ่านสำหรับบั้งไฟตะไลนะครับมือจากปุ๋ยสูตรขาวนะครับถุงขาวต่อไปนี่คือเป็นมือปุ๋ยถุงสีแดงนะครับเอาสร้างนัดบั้งไฟกับกล้วยก่อนนะครับ อันนี้คือมือปุ๋ยถุงสีแดงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้กระแห้งอยู่เด้ครับแห้งจังหวะสุดท้ายถือว่าสูสีนะครับมือสองยี่ห้อนี้นะครับพี่น้องมักแบบใดก็ ไปพิจารณากันเอาเลยครับแต่ว่ามือปุ๋ยถุงแดงนี่จะกิโลแพงกว่ามือปุ๋ยถุงขาวประมาณ40 บาทต่อไปจะเป็นรุ่นบางละ4 บาทนะครับบางดำ พี่น้องก็ลองเทียบใส่กันเบิ่งว่า มักแบบใดมากกว่ากันนะครับจะสามารถไปลองเฮ็ดน้ำได้ จุดเลย ไป
สิไปต่อหรือสิพ่อสำนี
อ้าว
โอ้ยกินยากอะไรเลยวะ
โอ้ไม่ขึ้นเลยครับ
ผิดพลาดบางใดนี่
ปาดบ่ขึ้นเลยพี่น้อง
มันคือแห้งครับมันคือใหม่มันเผาเลยตอนนี้
โอ้เหรียญท้อเลยวะ
โอ้โหเผาเลยวะ
โอ้
ขนาดว่าใส่มาดเด้นี่
สุดยอดนะครับ
เฮ้ย
แต่บ่ขึ้นนะต่อไปเรื่องหมังละ7 บาทคันถ้าบ่ขึ้นก็แสดงว่าซุมหมู่นั้นก็สิบ่ขึ้นแล้วล่ะครับพี่น้อง ไป จวด เห็นนะครับโอ้จำฟ้าจำฟ้าบางว่าหันน่าจะตำบ่เนี่ยนะครับพี่น้อง เสียงสีดังเจ็ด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 เนาะมันสิบ่เนียนคือจังอันปุ๋ยขาวเนาะ
แมน
ครับ
แมน
แม่น รุ่นบางละ5 บาทนะครับนี่ทอเหลืองอ่ะไปตั้งนัดไป ทานเลย
เสียงมันบ่เสียงบ่เนียนคือสีขาว
รัวๆเลยครับ แมนครับแต่ว่าเรื่องตรงที่ดีนี่ที่ดีอย่างเดียว จวด
เสียงแบบเดียวกันหมดเลย
แมนจวดจวดจวดแล้วก็จวดขึ้นแห้งๆเนาะ
นั่น ไหลลงเลยครับนี่
บ่เนี่ยจุกขุดเห็นบ่ล่ะ
เห็นผุ่นควนคุมอยู่ผุ่น
โอเค ต่อไปนะครับลองโบกครับไป เอาโบก5 บาทก่อนไป นี่นะครับโบก5 บาทโบกน้อยก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยโบกใหญ่นะครับ
แสดงว่าสีแดงนี่อ่อนกว่าขาว
ไป
นี่แบบเดียวกันหมดเลย
ถอดว่าเอา
ว่าถอดไป
โอ้โหไหลจำดีเลยครับจุ่ม
ถอดแล้วถอดแล้ว
มาถอดยืดดินนะครับสำหรับต่อไปสิเป็นบังละ7 บาทนะครับไป
ถอดแล้วถอดแล้ว
ทางนั้นกันนั่งเลย
ถือว่ามือถุงแดงบ่ผ่านเลย
สไลด์จะถือเป็น สไลด์นะครับ นี่คือมือถุงแดงนะครับพี่น้องครับ มันก็แล้วแต่คนมักแหละว่าเนาะ
สำหรับบั้งไฟใหญ่สิพอดีอยู่ว่ะ
ครับ เขาไม่ได้เห็นตั้งแต่ทอนิ้วแล้วครับต่อไปสิ ว้าว ไปแล้ว
เนี่ยเสียงแบบเดียวกันหมดเลยนี่ลงมาอย่างนี้แดงๆนี่ ถอด
ถอด
ฮะ
ถอด ไปยาวๆถอดแล้ว
ใส่นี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 ่
ถอดต่ำๆ
เห็นบ่ล่ะกล้อง
เห็นไปเห็นอยู่
กล้องไม่เห็น
เห็นบ่เห็นบ่
เบาดีเบาดีเบาดี
ลงไป จากนั้นเห็นอยู่นะครับพี่น้อง
ตามไม่รอตามไม่รอตามลงมาเตะ
ตึมโอเค ต่อไปก็จะเป็นนี่นะครับบั้งไฟตะไลนะครับ อันนี้ก็สร้างนัดอัดให้อีกแล้วนะครับอันนี้ของทางทีมงานเราเฮ็ดมานะครับบั้งไฟตะไลหน่อย ฤดูกาลหน้าคณะเฮาหาสูตรดีๆน่าจะมีจำหน่ายนะครับ ลอง ไป
ต้องหาสูตรให้มันพอ
อันนี้ก็คันถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับแต่ว่าจะสิได้ทานะครับเพราะว่ามันสิบ่มีของเลยเพราะว่าเขาสิเฮ็ดตามจำนวนที่ลูกค้าสั่งเท่านั้นนะครับอันนี้ จะได้ทาเอาเลยสั่งครับ ไป
อันตรายวะ
อันนี้มือแดงนะครับ
ไม่ขึ้นเลยดอกเพราะว่ามันอันนี้
มืออ่อนไปเบิ่งไกลๆเบิ่งไกล
เผาแล้วเรียบร้อยเผาคาฐานเลย
โอ้มันเป็น
เผาอ่ะ
ฮะ มันเป็นน้ำทอ้น้ำดิ
โอ
เออมันเป็นน้ำทอน้ำอาจจะแม่นว่ะเพราะว่าบางหันมันก็บ่ขึ้นนั่นบ่ล่ะ
มันทอบาง
ทอมันบาง คันหาทอดำนี่คือใส่กับปุ๋ยแดงบ่ได้เด้อครับพี่น้องคิดว่านะเพราะว่าบางหันก็เป็นแบบเดียวกันนี่มาเบิ่งนะครับไล่สร้างนัดนะครับอันนี้ใส่มือระเบิดวะ
ใส่
ใส่คือกันนะครับ
มัน
จะแตกอีกว่านี่คิดว่า ฮะ
แตก
คันว่าแตกยางกลับ
โอเค
โอเคว่าแตกยางกลับเลยครับบอกแล้วสร้างนัดคันว่าแตกยางกลับบางนี่เอาไป
ไปลูกละ
เอาลุ้นน้ำกันนะครับ
ขึ้น <laughs> มึงมือระเบิดเด้ออย่าบอกไปมือระเบิด
ถอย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 ห่างถอยห่างถอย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 
มันระเบิดอยู่รังอ่ะล่ะ เดี๋ยวผมเข้ามาให้มือระเบิดทำงานก่อน บ่ได้เลยมือแดงบ่ได้อีหลีว่ะ <laughs> มือระเบิด
เรียบร้อยว่าระเบิดครับยางกลับ
ค่าฐานมันค่าฐานเจ้ากัน
โอเคเดี๋ยวว่าเจ้ากันนะครับเดี๋ยวว่าเจ้ากันเดี๋ยวว่าเจ้ากัน
เจ้ากัน ศูนย์สู่ข้าฐาน
เดี๋ยวว่าเจ้ากันนะครับ
ค่าฐานเจ้ากัน
โอ้
โอ้บ่ขึ้นเลย
บ่ได้ดอกมือตัวนี้
ว้าวไม่ขึ้นเลยนะครับสำหรับมือถุงแดงนะครับหรือว่าสร้างนัดเอาหูว่าถือสูตร
สูตรเดียวก็ห่วงกันล่ะ
เอาครับผมก็เป็นข้อสรุปแล้วแต่มักไผมักมันนะครับสำหรับพี่น้องนะครับเป็นทางเลือกปุ๋ยถุงแดงแล้วก็มือปุ๋ยถุงขาวนะครับถ้าพี่น้องชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผมอยากเบิ่งคลิปแบบใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้นะครับผมน้องมักแบบใดก็สามารถไปหาซื้อแล้วก็ไปหาเฮ็ดตามได้แต่ว่ามือปุ๋ยถุงเขียวที่ว่าเฮาเฮ็ดไปข้างต้นน่ะบ่สามารถนำมาเฮ็ดบั้งไฟได้นะครับถึงจะเป็นสูตร13046ก็ตามเข้าจุดแล้วมันบ่ติดไฟนะครับบ่รู้ว่าเกิดสาเหตุจากอีหยังสำหรับคลิปนี้ก็ไปอีหลีแล้วครับผมขอบคุณครับ เอาครับพี่น้องครับเอาจังสี่ครับผมมือที่ว่ามันเหลือถุงแดงแล้วก็ถุงขาวนะครับสิให้สร้างนัดอัด6หุ่น30เส้นเนาะ6หุ่น30เส้นนะครับพบกันทางช่อง TikTok ที่ลี่ดาวอังคารนะครับผม6หุ่น30เส้นมือถุงขาวแล้วก็มือถุงแดงนะครับผมถ้าผู้ใดอยากเบิ่งก็ไปตามต่อสำหรับ6หุ่น30เส้นนะครับอัดแม่แรง มือปุ๋ยถุงขาวแล้วก็มือปุ๋ยถุงแดงนะครับผมทางช่อง TikTok ที่ลี่ดาวอังคารครับผมไปตามเบิ่งกันได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ไปอีหลีแล้วครับบอดี้ล่าแล้วครับผมขอบคุณและสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ